ในทางการเมืองก็คือว่า ก็ทำให้ พลังความแหลมคมของทางฝ่ายสีแดงก็อาจจะลดลง
อืม
ในบางระดับ
ค่ะ
ในขณะที่ฝ่ายสีน้ำเงินก็ อาจจะสามารถที่ ดำเนินการรับมือ แล้วก็ตอบโต้ได้ ใน ระดับที่อาจจะเข้มแข็งขึ้นครับ
ค่ะ
เรียกได้ว่าครั้งนี้เนี่ยมันก็ทำให้ อำนาจทางฝ่ายแดงเนี่ยก็ดูเหมือนจะ ลดลง
อืม
ประมาณหนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็ทำให้อำนาจในการต่อรองฝ่ายน้ำเงินเนี่ยก็คงจะเพิ่มมากขึ้นด้วยตามลำดับ
อืมแต่จริงๆแล้วเนี่ยกรณีที่ศาลสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่มันก็มีหลายหลายเรื่องนะคะที่สุดท้ายแล้วเนี่ยก็เหมือนกับถูกยกคำร้องหรือไม่มีความผิดไปเนาะไอ้กรณีนี้แต่เพียงแต่ว่ามันอาจจะเป็นสัญญาณเล็กๆที่ในเชิงบวกสำหรับสีน้ำเงินลักษณะอย่างนั้นไหมคะอาจารย์
ครับก็คืออย่างน้อยในเดือน2เดือนนี้
อืม
ที่ศาลท่านยังไม่มีคำวินิจฉัย ก็คงจะมีส่งผลกระทบอยู่ประมาณช่วงเวลานี้แต่ต่อไปถ้าหากว่าศาลวินิจฉัยออกมาแล้ว
อืม
ถ้าคุณทวี ต้องคือการวินิจฉัยเนี่ยมันคือถ้าผิดเนี่ยมันก็ต้องพ้นจาก ความเป็นรัฐมนตรี
ค่ะ
นะ คือถ้าเป็นถึงขนาดนั้นเนี่ยผมว่ามันก็คงจะ สั่นคลอน
อืม
ในการทำคดีเรื่องนี้มากพอสมควร
ค่ะ
แต่ถ้าหากว่าศาลท่านมองว่าคุณทวียังสามารถทำหน้าที่ต่อไปได้ อันนั้นเนี่ยก็จะทำให้ทาง ฝ่ายแดงเนี่ยก็คงจะต้อง มีความเข้มแข็งขึ้นเหมือนเดิม
อืมอืม
ก็คือเรื่องของการฮั้วสวนั่นแหละ
ค่ะ
ก็คือถ้าหากว่าภายในเดือน2เดือนนี้ ถ้าคุณทวียังอยู่เนี่ยมันก็คงจะ ดำเนินการต่อไปเนาะ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าหากว่าคุณทวี ไม่อยู่เนี่ยมันก็คงจะส่งผลกระทบกับคดี
อืม
พอสมควร
ค่ะ